เริ่มต้นเนี่ยอาจารย์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับวงการพระเนี่ยได้ไง
ผมมาแต่เด็กนะ
ครับ
ผมผมต้องถือว่าเป็นลูกหม้อแล้วก็เป็นเด็กที่สุดในวงการพระในสมัยนู้นเพราะว่าพี่ชายผมเนี่ยเป็นนักสะสมพระเครื่องแล้วก็เล่นพระมาก่อนที่พี่ชายผมเป็นพี่ชายคนโตอายุห่างกับผมสิบห้าปีพูดง่ายๆว่าเขาหนุ่มแล้วเนี่ยเรายังเด็ก
อืม ครับ ครับ
ผมยังเรียนป สี่ ป ห้า อายุตอนนั้นก็สิบเอ็ด สิบสองแต่ว่าเวลาเขาเอาพระเข้าบ้านเนี่ยเราก็จะต้องไปนั่งดูกับเขาอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเนี่ยคือพระหรือวัตถุมงคลแต่ถามว่าความความที่จะฝังลึกเป็นเป็นอะไรที่แบบปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ใช่ตอนนั้นคือยังเป็นนักเรียนอ่ะ
อืม
ทีนี้เราเสือกไปเรียนโรงเรียนวัดโรงเรียนที่เราเรียนเนี่ยคือโรงเรียนวัดวังกระโจมโรงเรียนวัดวังกระโจมจังหวัดนครนายกเนี่ยเจ้าวาดคือพระครูอุดมสารโสพล
ครับ
ซึ่งท่านเนี่ย <coughs> เป็นสายตรงของเจ้าคุณนอ
อ่า
แล้วพอดีปีนั้นเนี่ย ผมสอบชิงทุนได้
อืม
ผมชิงทุนได้ปั๊บพระครูอุดมก็มอบทุนให้เสร็จแล้วก็มอบเหรียญเจ้าคุณนอมาให้หนึ่งร้อยเหรียญ
ครับ แท้เลยเหรียญนั้น
ก็เหรียญคือ